ลุงมิกค์สายเปย์ใจดีน่ารักแฟนคลับชื่นชมมิกค์ทองระย้า เปย์สร้อยทองพร้อมรถของเล่นให้น้องโฮม ลูกชายพอร์ชศรัณย์ หลังพ่อลูกแท็กทีมเที่ยวเขาใหญ่ กับฟาร์มมิกเมาน์เทนของพระเอกหล่อมิกค์ทองระย้า ล่าสุดหนุ่มหล่อพอร์ชศรัณย์พาลูกชายน้องโฮม ไปเที่ยวบ้านมิกค์ทองระย้าที่เขาใหญ่ นอกจากจะได้พาลูกชาย ไปสูดอากาศบรรยากาศที่ดีที่เขาใหญ่แล้ว คุณพ่อยังได้รำลึกถึงวันเก่าๆกับเพื่อนมิกค์ทองระย้า แถมงานนี้ดูเหมือนว่าลุงมิกจะคลั่งรักหลานโฮมสุดๆ ลงทุนเปย์สร้อยทองและรถให้หลานอีกด้วย โดยล่าสุดไอจีหนุ่มพอร์ชศรัณย์ได้เผยภาพลูกชาย ภาพเที่ยวที่เขาใหญ่ พร้อมลงแคปชั่นระบุว่า ไปชิลบ้านลุงมิก day หนึ่ง ได้สร้อยทองกับรถคันใหม่กลับบ้านด้วยครับ พร้อมติดแฮชแท็กน้องโฮม ขณะที่ทางด้านอินสตาแกรมของหนุ่มมิกค์ทองระย้า ก็เผยภาพ คู่ครอบครัวของหนุ่มพอร์ชศรัณย์และน้องโฮมเช่นกัน บอกเพื่อนพอร์ชมาเที่ยวสองคืน นานๆมาเจอกันที คิดถึงวันเก่าๆเหมือนกันนะ ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มน้องโฮม เลี้ยงง่ายน่ารักมาก พอร์ชก็จะมีมุมโตขึ้นเยอะ แต่มุมเก่าๆก็ยังมีเหลืออีกเยอะ ฮ่าฮ่าสนุกมากๆ ไว้นัดกันใหม่เพื่อน ขณะที่คนบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารัก พร้อมกับบอกลุงมิกสายเปย์น่ารักมาก และต่างชื่นชมรัวๆความน่ารักของมิตรภาพเพื่อนคู่นี้พอร์ชศรัณย์และมิกค์ทองระย้า หลังจากทั้งคู่อวดโพสต์เที่ยวที่เขาใหญ่ด้วยกันนั่นเองค่ะ น่ารักมากๆค่ะ